มาถามทางสร้างนี่แหละว่าสิเฮ็ดห้องน้ำศาลาเนี่ยรถเอ้ย
เนาะ
สิเฮ็ดห้องน้ำ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดแล้วเหรอยังบ่ทันแล้วบ่
ยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> หากระสร้างเสาไว้ ว่าสิถามทางสร้างเฮานี่แหละว่าทางเบาลี่เพิ่นว่าสิให้เพิ่นมาแล้วเพิ่นโทรถามมานี่ทางเพิ่นเลยยากเวียกพุ่นนะก็เลยบ่ไปพุ่นนะ
อยู่ในไก่ก็บ่ตีแล้วแหละเนาะ
แม่น
ไก่พอสิมาฮอดก็บ่ได้ง่าย
แม่นทางเฮาวัดใครแน่ว่าสร้างเฮาเพิ่นนั่นอยู่นี่ประจำอยู่นะ
อืม
ทางเลยว่าเดี๋ยวสิถามทางไอ้สร้างเฮาเองดอกว่าสิเฮ็ดอยู่บ่รับอยู่บ่หรือว่าแนวใด
อยู่ถ้า
โอ้ยเอามันยังมันคือหยบลงอ่ะนะ
อันนั้นแหละใส่ขี้ฝุ่นไผ่หัว
โอ้มันเค็มโพดเนาะ
แบบนี้ใส่ขี้ฝุ่นขี้แกะก็คือกัน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกันอยู่ทางเฮือนน้องสมโอมื้อนี้แวะกลับมาหาทางไอ้สร้างรถก่อนสิถามเพิ่นเรื่องเฮ็ดห้องน้ำศาลาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮาก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็สิให้ทางสร้างเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้คุยกันกับทางบาลีแล้วมื้อนี้ทางสบุญก็เลยสิมาถามทางไอ้สร้างรถก่อนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังสาบทางเฮือนน้องสมโออยู่ แล้วก็ทางกุฏิเนี่ยอยู่ทางวัดป่าเพิ่นแหละก็สิไปถามทางสร้างเพิ่นว่าเพิ่นตกลงเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ไปฟังนำกันพี่น้องเลยเนาะก่อนสิเข้าไปหาสร้างสบุญก็ต้องขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยทางอ้ายที่มอบเวียกมอบงานให้เฮ็ดแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเด้อเนาะถ้าว่าในคลิปนี้สบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน แล้วก็สิลืมบ่ได้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางสบุญนี่เด้อพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวเข้าไปหาทางสร้างก่อนบัดนี้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยทางไอ้สร้างเพิ่นมาสาบทางเฮือนน้องสมโอก็เลยแวะเข้ามาสิมาถามทางสร้างเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดให้อยู่บ่ห้องน้ำศาลานี่เนาะทางสร้างเฮาเดี๋ยวสิถามเบิ่งเพิ่นก่อนว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะสิคันสิให้เราเฮ็ดเองนั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็บ่แข็งแรงเนาะก็เลยสิเพิ่นก็เลยว่าให้มาถามทางสร้างรถแต่ก่อนเฮาก็ว่าสิถามอยู่ทางสร้างรถก็ได้พอดีทางบาลีเราโทรมาถาม ก็เลยให้ถามบาลีวันนี้ทางบาลีเพิ่นบ่มาแล้วก็เลยเฮาสิมาถามสร้างประจำเฮานี่แหละสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนโอ้แห่ทรายนี่เอามาใหม่บ่งามแท้นี่โอ้ตัวมาเตรียมไว้เทพื้นได้นี่เนาะโอ้บันไดบ่แห้งแท้อันนี้ โอ้ พักเที่ยงบ่ สบายดีเด้อ โอ้ยพักเที่ยงแน่นอนบ่แหละเนาะ เริ่มทราบเลยติ
เริ่มมานี่
เออเริ่มมานี่ มาจะค้นอยู่นี่
3 คน
โอ้ได้ซื้อมาถืออยู่ได้เอ็มร้อยก็ได้ใช่ <laughs> ซื้อเอ็มร้อยมาฝากเพิ่น โอ้ทราบแล้ว เริ่มมานี่ อ่ะขออนุญาตนิดไม้เนี่ยจักหน่อย โอ้ทางบ่อยอดก็ได้ทั้งอยู่กับน้องเตี้ยบ่ทันแล้วว่าซะ
ยัง
โอ้
ทาสีแหละ
โอ้ทาสีไม้พนักขั้นใดเนาะ
นะคันไดประตูแล้ว
โอ้
จำบ่แล้วดอกมื้อนี้ก็ได้
ทาสีก็บ่แม่นไว้ปานใดเลยเนาะ
ทาสีทาอันนั้นนะข้าวพนักมันทายากมันหลาย
มันเป็นมะนอกมะแนกเนาะมันเป็นลูกติ่งเนาะ
เป็นลูกติ่ง
มันบ่คือเฮาทาแบบไม้ธรรมดา
สีน้ำมันมันยากอยู่แล้ว
โอ้
มันบ่คือปูนเฮากิ่งไปโลด
ก็เริ่มที่
แม่น
เริ่มนี่กะจักมื้อนี่
ทั้งเทพื้นก็สิประมาณอาทิตย์แหละ
ประมาณอาทิตย์หนึงเนาะ
โดย
ประมาณอาทิตย์หนึงเทพื้นเทหยังก็ได้ ออกมาแต่วัดพุ่นได้มื้อนี้ก็ได้
เนาะ
ไปบอกเพิ่นก่อนว่าย่านเพิ่นคลอง
เขาไปบอกเพิ่นแล้วบ่
ย่านว่าเอ้าคือบ่เห็นสร้างมาเนาะไปไสเนาะนะ
เห็นลุงบูนอยู่บอกว่าอาทิตย์หน้าก็เด้อว่า
โอ้แม่นบ่
เราว่า
แล้วทั้งนี้ก่อนกระเทินได้มาเด้อเนาะ
แม่น อาทิตย์หน้าเพิ่นได้ว่า
พอดีพอดีเลยแล้วพี่ ป้าถ้าฝนก็ตกให้ดีได้ชมข้าวๆได้มานี่
ตกไข่มันตกบ่แห้ง
นั่นแหละจังว่ารินๆเนาะ
พอดีไปปล่อย
มาแล้วว่าสิ มาถามทางสร้างนี่แหละว่าสิเฮ็ดห้องว่าสิเฮ็ดห้องน้ำศาลาเนี่ยรถเอ้ย
เนาะ
สิเฮ็ดห้องน้ำ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดแล้วเหรอยังบ่ทันแล้วบ่
ยัง ยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> หากระสั่ง ว่าสิถามทางสร้างเฮานี่แหละว่าทางเบาลี่เพิ่นว่าสิให้เพิ่นมาแล้วเพิ่นโทรถามมานี่ทางเพิ่นเลยยากเวียกพุ่นนะก็เลยบ่ไปพุ่นนะ
อยู่แนวไก่ก็บ่ตีแล้วแหละเนาะ
แม่น
ไก่พอสิมาฮอดก็บ่ได้ง่าย
แม่นทางเฮาวัดใครแน่ว่าสร้างเฮาเพิ่นนั่น อยู่นี่ประจำอยู่นะ
อืม
ทางเลยว่าเดี๋ยวสิถามทางให้สร้าง เฮาเองดอกว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามให้สร้างรถก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นจะเฮ็ดเองและผู้ใหญ่เพิ่นว่าบ่อยากให้เฮ็ดนั่นนะโตผัด กระปึกกระปิเนาะ
<laughs>
<laughs> กระปึกระปิว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดอยู่บ่รับอยู่บ่หรือว่าแนวใด
อยู่ถ้ามันบ่มีไผเฮ็ดก็สิเฮ็ดอยู่ดอกถ้าบ่มีหาสร้างบ่ได้ก็เนาะ เฮ็ดจั่งใด
เฮาก็มาแถวนี้อยู่เนาะ
แม่น
เฮ็ดกะค่าสร้างเฮาเด้
เออซำเฮือนสะพลนั่นแหละ 6,000 ขุมห้องน้ำขุด
โอ้ โอ้โอ้
ให้เพิ่นขุดให้
ให้เพิ่นขุดเนาะ
โดย
เพิ่นอยากซอยก็ให้ซอยตัวนั้นซะเนาะ
แม่น
6,000ก็บ่ใหญ่ก็ซ้ำนั่นแหละซ้ำนำเพื่อนสะพลนั่นแหละ เสาก็สร้างซ้ำกันนั่นแหละ
แม่นบ่
เอาก็ได้ ราคาสร้างก็ซ้ำนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นขุดคุมเตรียมไว้เนาะ
แม่น
ให้มันนั่นขาดมิดฝนก่อนให้เราขุดกันได้หัว น้ำลงเต็มหันพอแห้งแล้วเอาลง
เออถ้าได้ให้พ้นแผ่วๆมันก็ได้จะขุด อย่ามันเจือนเด้
นั่นแล้วเราเว้านะจะขุดไว้ว่าอย่ามันเจือนแล้วว่ะ
ถ้าขุดได้ต้องท่อมาอย่างขุดนะก็ได้ท่อมาแล้วก็อย่างขุดพอนั่นแหละก็ ขุดได้มาแล้วก็บอกเออบอกคอยเขาจะเอาไปลงให้แบบนี้นะ
โดย ใครสร้างก็
แม่นเพราะว่าเขาเฮ็ดเวียกอยู่ในนี่นะ
หลายคน โดย
เขาได้ไปลงให้เมียนยันอันนั้นเด้
โดย มันสำบายนะว่าเฮาสร้างอยู่นี่ใครแน่ว่ากันคือเบาลี่คันเพิ่นมาก็บ่เป็นหยังว่าเพิ่นก็ว่ายากเนี่ยฮะก็สมกันแล้วว่า เพิ่นมามันก็ไกลเนาะบ่คือเฮาได้เฮาเที่ยวเวียกเพิ่นบัด
แม่น
เที่ยวมาเวียกไปสิบัดบ่คือเฮาเนาะ
เออมาก็อยากมาแต่เช้าฮอดแต่เช้านั่นว่าเนาะ
แม่น จังได๋ก็เอาทั้งสมไอ้สร้างเพิ่นนี่แหละตามเคยพี่น้องเอ้ย
ไปเที่ยว แต่บ้านโคกมาพี่เช้า30ลักก็ปะโท
แม่นเจ้าเพิ่นสิตะลอนตะลอนมาเวียกหน้าเดียวนี่เนาะ
ตอนน้อยพาสิบ่คุ้มมันค่าน้ำมันอีก
แม่
<laughs>
<laughs> คือทางอันอ้ายเพิ่นผัดใกล้แน่อยู่นี่ เวียกเพิ่นก็มีหลายอยู่นี่ คันว่าเฮ็ดให้เท่านี้ก็แบ่งกันไปเนาะ
โดยแต่ผู้ที่ได้ถ้าว่าแล้วตัวนี้พอก็สิเข้าวัดให้สร้างแอร์เขาไปเฮ็ดห้องน้ำแบบนี้นะมันก็มี
โดย โอ้ทางเฮือนน้องเตี้ยก็แล้วเนาะ
แม่นทางเงินเตี้ยก็แล้วแล้ว
นี่เด้ แม่นแม่นอ่ะพอดีแหละ เดี๋ยวสิให้ทางเบิ่งก่อนให้มันวิทย์วันที่20นี่นะเขาข่าวพายุแบบ19 20นี่นะ
แม่น
มันวิทย์นี่เลยสิคันเราเฮ็ดก็ ให้เราขุดคุ้ม เฮาก็ให้สร้างหม้อให้สร้างเฮ็ดเลยมันสำบาย โอ้ปัญหาก็เริ่มลงมือมานี่อันนี้ก็ได้
แม่น
ไปถามสร้างก่อนว่าสิถามอยู่บัดนี้ก็เลยค่ากับเบาลีก็เลยบ่ได้ถาม ทางพุ่นอยู่เพื่อนน้องเตี้ยสองคนเนาะไปเสเบิดซะคือสมอยอยู่น้องสมโอไปโรงเรียนบ่
พูดอยู่ทางหลังว่า
โอ้แม่นบ่
อยู่ทางหลังพุ่น
อาซะเดี๋ยวให้ทั้งสร้างเพิ่นพักผ่อนกัน
โดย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 
เดี๋ยวเลาะไปทางน้องเพิ่นกันเด้อเอ็มร้อยเพราะมันร้อนๆอันเย็นๆ <laughs> แต่มันร้อนน่ะกินบ่แซ่บเด้เนาะ เนาะเพิ่นพักผ่อนก่อน กินข้าวอิ่มใหม่ๆแล้วก็ได้ คุยมาถามทางสร้างนี่ซื้อเอ็มร้อยมาฝากนี่ อ้าวใช่คือบ่มีคน อ้าวอยู่พุ่นบ่คนสาจะม้อยอยู่ฮู้แท้อันนี้ ว่า สบายดีฮู้แท้ อีหยังวะพี่ คนบ่ฮู้บ่ทางในผู้ ฮู้ว่า ได้เอื้อยจ้ะ บ่ได้ลงเฮียนบ่มานี่ ไปไปเอาไม้ใส่ก่อนไป โอ้ตอนแรกนี่ไปบ่ มันยังไม้ใส่ให้ กินข้าวกับหยังมานี่
กินข้าวกับป่นปลา
ข้าวกระป่นปลา
โดย
แม่ตู้แม่ย่าไปไสค่ะ
อยู่หลังบ้าน
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้าน
เพิ่นเมืองพักเพิ่น
ป้าฉันย่างไปเบิ่งน้ำเล่าผู้ปะ ล่มได้ แน่ว่าพระราชเตือนน้องได้ค่ะ เตรียมตัวสิลงเรียนตอนแรงบ่
โดย
โอ้ โห เราเผาถ่านพร้อมอยู่นี่กะ
โดย
ทางน้องสมโอ เลยสบายดีอีหล่ะ โอ้ผักแยงเราเป็นจุกเป็นจุก
โดย
เฮ็ดไปช่างเด้ไอ้นี่ผู้ดุผู้มันนี่
มันหยามันหยา
ถอนหญ้า
โดย
โดยเอามันยังมันคือหยบลงอ่ะนะ
อันนั้นแหละใส่ขี้ฝุ่นไผ่หัว
โอ้มันเค็มโพดเนาะ
แบบนี้ใส่ขี้ฝุ่นขี้แกะก็คือกัน
กำลังงามมา
โดย
มาวันนี้มันเรียบร้อยเลย
ทำผมฝรั่งอีก
โอ้โอ้โอ้ ไอ้มันสิคืนอยู่บ่
คืนอยู่
ละหดน้ำในร้ายล่างออก
ฝนตกใส่อยู่ดิ
โอ้เจ้าใส่ขี้ฝุ่นอันเผาถ่านนั่นบ่
ขี้ฝุ่นกระตุก
โอ้มันเค็ม
ขี้ฝุ่นไผ่
โอ้เผาถ่าน
โดย
มันยังโบกบ่ใหม่ทาง
ไม่ดิบบ่
ใหม่นี่ หยาบก็ดีดีโพด
เออ
แน่ คือจะใหม่ลงลงมาได้ทาง
สลาได้เราได้เก้าศอกบ่เราควัด
บ่
ได้เก้าศอก อันนี้หากระจูดมือได้นี่
จูด มือสองมือมันมีแต่ใหม่
โอ้มันไม่ดิบมันโดนนานมันนานใหม่เนาะ
โดยมันใหม่
โอ้
มันคานมันนะดิ
อ๋อ
ต้องเห็ดบวงโต
โอ้หมักเพชรแล้ว
หมดไทย
อ๋อแบบนี้แล้วโอ้ไม่ดอกตอก
เด้ตัวแม่ บุญเว้าว่ากกหญ้า
เป็นกกดอกแค่บ่
โดย
เดี๋ยวบุญมากกหญ้าบ่ตี
โดย
โอ้ ฮะ
ยังบ่ทันเป็นลาย
โอ้ โอ้หมักแปบ โอ้โอ้ใช้ โอ้เคยได้กินแล้วบ่นี่
ยัง
เจ้ามักเฮ็ดได้กินหมากอันนี้
มันได้หลายกับ สุปน
ซุป เฮาน่ะมักกินดิบก็ได้เฮาน่ะ
กินกับตำเนาะ
นึ่งนะ กินกับป่นปูป่นปลาก็แซ่บ
โดย
หมักแปบ แซ่บโอ้ไปย่างนะพี่ล่ะ โอ้ต้นกล้วยเรางามไว้อีหลีนี่นะ
โดย
โอ้กล้วยน้ำได้เนาะ
โดย
มี
แล้วก็กล้วยทะเลหมดเลย
ทางนั้นกล้วยทานีไปเลย
โดย
โอ้กล้วยน้ำสองต้นนี้
เรือเท่านั้นแหละปลูกยำตอน
โอ้งามเนาะเจ้าว่าปลูกนี่
โดย
โอ
ตอ้นนั้นมาจากบ้านเขานั่นแหละ
แต่กินแต่ต้นน้อยๆเนาะ
โดยน้ำเอา
เอ
เรือสองเรือ
อสามเธอสามกอ
โดย ตัวนี้ก็ตาย เอาตัวนี้ก็วางหนัง
อย่ามันเด้มันติดเดี๋ยวจะไปกลนมันยัง
เจ้าก็ยังใครก็หา
มันติดแหละคันอยากได้ก็มันเกิดหนอพุ่นจึงแปลงไว้ บ่ได้ลงเรียนตอนแรงบ่
ไป
บ่จักโมงแล้วซะ
ไปแต่ตอนบ่ายโมงหนึ่ง
โอ้ 12:30 ตอนนี้
โมงหนึ่ง มื้อเช้าไปแต่เช้าหมดนี่ก็หมดชกเลยนี่หมดจื้อแล้วก็จะหมดชก
บัดคันว่านั่นอีกแล้วมันจ่อดอกออกอีกได้ตู้เอ้ยนี่เห็นบ่ มันจ่อดอกออกอีกจังได๋ก็ได้กินหมักทั่วข้างน่ะมันนานเบิดปานอยู่ได้
ปลูกนี่
มันหลายเด้
ไปกินอยู่ในเม็ดหน่อย เก็บมันเป็นสองหมื่น
ซุปกินก็แซ่บได้
โดย
เฮาน่ะมักต้มแล้วก็ซุป
มือก่อน ปลูกต้มเกลือ
ซุปต้มแล้วก็ซุป
เมื่อวานนี่พริกตำสู่ทาง
<laughs> ได้ยังสู่สร้างกินมื้อนี้
อาณาปิ้งหมู ปลา
ป่น
เอ้าไก่ไข่บ่
มีไข่
โอ้มันบ่มีหังบ่
เห็ดอายุเป็นยังไงนะ ไข่แล้วก็เบ้าผักแล้วก็มันเป็นลูกเป็นไข่เน่าไข่หวนไข่
โอ้ยยามฝนมันแนวนี้ มันขึ้นไป
มันแตกใส่แน่ได้นำแม่บุญ
ฮะ
มันแตกใส่นำ
แตกใส่แล้วมันน่ะ
มันยามฝนแล้วเวลามันขึ้นไข่มันเหยียบมันเปียกมันเน่า มันบ่คือยามแล้งได้ โอ้
เนี่ยก็เบาะตัวนึง
ฟืนเรานี่เผาถ่านงามบ่ได้เว้าไม่เค็งนี่เนาะ
โดย
โอ้โต
เรียนใหม่
โอ้ สำหรับสีเผาถ่าน
โดย
ว่า
เผาพอได้ใส่ก่อนมันเบิดฝนเดี๋ยวจังเผาใหม่ ไป เฮ็ดก่อน เวมาหาสร้างเพิ่นมาถามเพิ่น ห้องน้ำเรา ดีใจว่าสร้างมาเฮ็ดเฮือนเนี่ยมัน
ดีใจ
ดีใจ อ้าวโห โอ้คักแล้วผู้ก่อสร้างเรานอนเวเศร้าเมื่อยอยู่ โอ้เป็นอันนั้น คักแล้วไปย่างเขาเบิ่งดูทางในพู้น มาพี่ลูกหล่ะไปก่อสร้างเด้อเบิ่งเด้อ
สาบแล้ว
สาบแล้วเพิ่นเริ่มสาบแล้ว งามบ่โอ้มืดตึ๊บเลย มืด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  หาก็ได้หน้าหนึ่ง อ่ะมาเบิ่งห้องนี้ ตัวนี้ท่านได้เฮ็ดตัวนี้
ตัวนั้น ตัวนี้เฮ็ดแล้ววะงาม
เด้ หาก็ได้ซองหนา โอ้มืดมืดมืดโอ้ ว้าวมืดตึ๊บเลย
โอ้ย
มันก็คอยสะพอเฮ็ดไปนี่แหละ เอาแล้วทางในห้องแล้วก็ซ้ำแล้วแล้วนั่งทางนอก
ยังทางอยู่
ปูนแล้วนี่แหละนี่เนาะ ไปไปออกไป บอนเพิ่นหอนทรายใส่กระลุมคักคือหยังนี่ ตัวนี้คือซีเมนต์ทรายละเอียดนี่นี่บ่ ฮะ ตกใจเบิด <laughs> อ่ะดีใจนะเด้อนางเด้อ
โดย
โอ้ยอ่ะโอ้ได้เกิดงามมาเลยอันนี้ ดีใจนำได้เฮือนได้ซานแล้วพวกสร้างเพิ่นสาบให้เลยจังไดก็แล้วดอก อาทิตย์หนึงแล้ววะทั้งโบกทั้งเทพื้นแล้ววะ
โดย
เดี๋ยวมาหาทางสร้างเพิ่นหาเสร็จสั่นแม่บุญสิโอโตไปเวียกก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
ดีใจนำสบายดี
สบายดีบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยได้ไหมบุญ
โดยไปก็เด้อสร้างเด้อ นะตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาถามเพิ่น เรื่องเฮ็ดห้องน้ำเสาละ ว่าเพิ่นมาอยู่นี่ ก็พอดีเลยว่าซั่นเนาะ มาอย่างว่าออกมา เลเบิ่งไกลๆก่อน ฝนตกก็ตกคักตกแน่บัดยามแดดก็แดดคักแดดแน่เลยเนาะ เด้ออ่ะคัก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  อันนี้น้องสมโอก็ได้ ถือว่าดีใจน้องๆเพิ่นได้ทราบแล้ว จังได้คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อนี่ไปแล้วพบกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสำบายดี